ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะมาเปิดกล่อง Exclusive Booster Case ห้าร้อย กล่องเพื่อตามล่าหา DJ TV Man ครับผมเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ห้าร้อย กล่องนี้ เพราะว่าอัตราการออกของเขาเนี่ยต่ำมากๆนะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเป็น unit ที่มีอัตราการออกยากที่สุดภายใน Toilet Tower Defense ครับ และภายในอนาคตเพื่อนๆ ผมคิดว่าถ้ามี unit ตัวใหม่ๆ อัปเดตเข้ามาความสามารถโหดๆเหมือนกับ DJ TV Man เนี่ยมีโอกาสนะครับที่ตัวนั้นอัตราการออกจะต่ำกว่านี้อีกนะครับผมยังไงก็จะต้องมีอยู่แล้วแหละ ภายในอนาคตนะครับอาจจะต่ำถึงขั้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถ้าต่ำมากๆเนี่ยอาจจะขึ้นเครื่องหมายอะไรเอ่ยครับก็คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าอัตราการออกของเขาอยู่ที่เท่าไหร่เหมือนกับ Pet Simulator X นะครับและถ้าถึงวันนั้นจริงๆแล้วเราก็จงเตรียมเงินของท่านไว้ให้พร้อมเพื่อ unit สุด Exclusive อันนี้เรานับเฉพาะ unit Exclusive อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ตรง summon unit นะถ้าตรง summon unit เนี่ยมี godly อยู่แล้วนะครับผมโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นพวกตัว Exclusive เนี่ยยังไงเราก็จะต้องใช้ gem ซื้อหรือไม่ก็อาจจะใช้ Robux ซื้อนะครับผมเพราะฉะนั้นอัตราการออกที่อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าต่ำมากๆแล้วนะครับเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าผมอยากรู้ว่าอย่างแรกเนี่ยถ้าผมลอยฟ้าหรือบินอยู่จะสามารถสุ่มได้ไหมมาลองกันสิดูนะเพื่อนๆถ้าเราอยู่บนฟ้านะและสุ่มเพื่อจะสุ่มได้นะครับแต่ก่อนอื่นผมต้อง boost น้ำยาก่อนอยู่ในเอ่ย lucky boost มาปั๊บจากนั้นกดสุ่มทีละสิบไม่ได้ <laughs> เราจะต้องอยู่ที่พื้นครับเสียดายมากลอยฟ้าสุ่มไม่ได้งั้นเราลอยพื้นสุ่มก็แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆทีละสิบมาครับผม DJ TV Man มาไม่เอ่ยโอ้โห Announcer มาตัวเดียว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมจะกดแบบรัวๆแล้วนะเราจะสุ่มแบบนี้นะครับเพื่อนๆครั้งที่สาม สี่มาครับ ห้า ห้าแล้วหกเอ้ยเอ้ยมองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องลุ้นก่อนว่าได้หรือเปล่า Announcer หนึ่ง สอง สาม สี่ Announcer อย่างเดียวเลยอะเพื่อความเป็นสิริมงคลสุ่มบนที่ราบสูงแล้วดวงของเราจะพุ่งปี๊ดอัพ เราจะต้องอยู่บนพื้นจริงๆห้ามไปสุ่มตามที่สูงใช่ไหมโอเคเข้าใจแล้ว เราลองมาสุ่มหน้าคุณอีวานบ้างนะครับครั้งก่อนที่เราสุ่ม hyper ไปเนี่ยเราได้หน้าคุณอีวานนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นครั้งนี้คิดว่าน่าจะได้เหมือนกันนะครับผมถ้าไม่ได้นะผมจะทำการลบคุณทาราติกทิ้งได้ไหม เฮ้ยได้เปล่าไม่ใช่เพื่อนๆไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นลาก่อนครับคุณทาราติกหายไปเลยลบทิ้ง เมื่อกี้หน้าคุณอีวานเราก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นลบคุณอีวานทิ้งด้วย ลบผู้พัฒนาทิ้งออกจากเกม เหลือผมไว้คนเดียวพอ ผมว่าออกตัวหนึ่งนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับผมสำหรับ DJ TV Man ราคาแสน up เนี่ยเพื่อนๆ และนี่ ห้าร้อย กล่องนะครับผม ห้าร้อย กล่องถ้าไม่ได้เลยนี่คือเกลือมากนะเพื่อนๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนสุ่มหมดไปเป็นร้อยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ คือมันออกยากจริงๆ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมสงสัยว่า Lucky Boost เราพังหรือเปล่าเนี่ย Lucky Boost ทำงานอยู่ใช่ไหมครับ รู้สึกเหมือนไม่ได้ buff เลยนะครับผม โอเค มาต่อครับ แบบรัวๆนะครับผมเพื่อนๆ แบบรัวๆไปเลย รัวๆ โอ้โห แดงโล่เลยเมื่อสักครู่นี้ ไม่มีน้ำเงินผสม อ๋อ มีมาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ยังดี ดีกว่าไม่มีเลยนะครับผมสำหรับแอนนาเซอร์ ว้าว ผมเจอที่ลับ อันนี้มันคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ผมลองลงไปสำรวจดูซิเพื่อนๆ มันคืออะไร เอ๊ะ มันเหมือนกับ hitbox เปล่าๆนะครับผม เมื่อสักครู่นี้เขาไม่ให้เราบินสุ่มนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่างั้นเป็นยักษ์สุ่มก็ได้ เผื่อจะได้นะครับผมลองดูนะ ตรงนี้กดได้ไหมเฮ้ย กดได้ด้วยอ่ะ เจ๋ง ได้หรือเปล่าครับผมโหตัวใหญ่มากมองไม่เห็น ออกไหม ไม่ออกเลย <laughs> ตัวใหญ่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมเพื่อนๆ โอเค มาต่อ ต่อกันแบบรัวๆไปทีละสิบทีละสิบมาครับ ทีละสิบ สามสิบ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย เฮ้ย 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 ดีเจเพื่อนๆเขย่าแบบนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดีเจ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ บินก็แล้วตัวใหญ่ก็แล้ว งั้นถัดไปเป็น speed หนึ่งพัน แรงม้าครับ และเดี๋ยวเราจะกดสุ่มพร้อมกับการวิ่ง speed นะครับเพื่อนๆ คิดว่าน่าจะได้นะ ขอทดสอบแป๊บหนึ่งนะอืมโอเค เครื่องยังแรงดีอยู่นะครับ อุ๊ย หยุดไม่อยู่เมื่อสักครู่นี้ หน้ากระแทก หน้าสั่นกันเลยทีเดียว พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง let's go ไป ปุ๊บ หันกลับมาครับ ได้แน่นอน ออกแน่รอบนี้ ออกแน่ อุ๊ย เตลิด เตลิด หยุด อึ๊บ อื้อหือ แดงโล่อีกแล้ว มีน้ำเงินมาตัวหนึ่งเราอาจจะต้องใช้พลังโซนิกแบบต่อเนื่องเพื่อสร้าง hyperloop ครับ แล้วจังหวะนั้นเราค่อยกดสุ่มครับผม ผมว่าได้แน่นอนมา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้ ยัง เอ้ยทะลุออกนอก map <laughs> แรงจัด มี perk แบบว่าเสริมดวงในการสุ่ม unit ไหมครับ ผู้พัฒนาถ้ามีนี่จะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ ขอดูเอเลสแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ไม่มีครับผมมีแต่เพิ่มตังค์นะครับ เอามาทำไมเนี่ย เงินมีเยอะแล้วนะครับผมอยากได้ความสามารถเจ๋งๆแบบว่าเพิ่มโชคในการสุ่ม unit เออ อันนี้เจ๋งนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ามีใครยื่นไอเดียนี้ให้กับทางผู้พัฒนาแล้วหรือยังนะครับผมน่าสนใจนะ มันจะคล้ายๆกับของเพชร X แต่ว่าเพชร X นี่คือเพิ่มก็เหมือนไม่เพิ่มนะครับ เรามาสุ่มหน้า summon unit ดูบ้างนะครับเผื่อจะได้นะ สุ่มแบบรัวๆเลย ยี่สิบ สามสิบ เอ้าไม่ได้แล้วไม่มีที่ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอ้ยเอ้ย อื้อหือยังไม่ได้เหมือนเดิมครับผม นี่เราหมดไปกี่กล่องแล้วเนี่ย ผมว่ากล่องเราก็น่าจะใกล้หมดแล้วแหละ Toilet City งานนี้ฉันต้องพึ่งนาย มาไหมครับผม DJ TV Man ว้าว ไม่มา เมื่อกี้ผมตาลายหรือเปล่า เห็นเหมือนธงชาติญี่ปุ่นแปะที่แขนเสื้อนะครับเพื่อนๆ ของ ดี เจ Speakerman น่ะ เดี๋ยวลองดูใหม่สิ เนี่ย ใช่ไหม อันนี้คือ อ๋อไม่ใช่ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ไม่น่าจะใช่ธงชาติญี่ปุ่นหรอก สงสัยผมดูอนิเมะมากไป เห็นภาพหลอนกันเลยทีเดียวเชียว ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวประมาณร้อยกล่องสุดท้ายแล้วนะครับผม อันนี้น่าจะร้อยกล่องจริงๆแล้ว หมดแล้ว กล่องผม DJ TV Man เรา ห้าร้อยกล่อง ไม่ออกเลย โคตรเกลือเลยนะครับผมกับการสุ่ม unit ตัวนี้ โอ้ my god ห้าร้อยกล่อง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดยังไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่เราพูดถึงกันเมื่อตอนต้นคลิปนะเพื่อนๆ โอ้ ใครที่จะเสีย gem ซื้อกล่องครั้งถัดไปนะครับ ถ้ามี unit มาใหม่เนี่ย ต้องพิจารณาจากคลิปนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ ดวงผม หรือเป็นที่ดวงเราอะสุดจริงอะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันไม่น่าจะยากขนาดนั้นนะ แต่ปรากฏว่า ห้าร้อย กล่องไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ ทำไมไม่ส่ง DJ TV Man มาให้ผมฮะหืมหืมหืม